ที่จะเล่าฟังต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบังคับคดีค่ะในส่วนการบังคับคดีเนี่ยก็พอศาลมีคําพิพากษาแล้วก็จะเกิดเป็นลูกหนี้ตามคําพิพากษากับเจ้าหนี้ตามคําพิพากษาศาลท่านก็จะกําหนดให้ว่าให้ชําระหนี้ภายใน30วันหรือให้ชําระหนี้ภายใน3เดือนแต่ถ้าพอครบกําหนดตามคําบังคับแล้วลูกหนี้ตามคําพิพากษาเนี่ยเขาไม่ชําระหนี้หรือไม่ปฏิบัติตาม เจ้านี้ถึงจะไปดาเนินการบังคับคดีค่ะโดยที่ว่าเจ้านี้จะบังคับคดีได้ภายใน10ปีกับลูกหนี้นะคะ โดยที่10ปีเนี่ยนับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษาในการบังคับคดีของเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยเจ้าหนี้จะต้องไปดําเนินการขอออกหมายบังคับคดีที่ศาลที่มีคำพิพากษานั้นค่ะเมื่อศาลเนี่ยออกหมายบังคับคดีแล้วเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาจะต้องไปแจ้งกับเจ้าพนักงานบังคับคดีว่าศาลมีการออกหมายบังคับคดีแล้วค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะ มีการไปหาสืบทรัพย์ของตัวลูกหนี้ค่ะแล้วเราถึงแจ้งกับทางเจ้าพนักง,งานบังคับคดีว่าลูกหนี้มีทรัพย์สินใดๆบ้างให้ทางเจ้าพนักง,งานบังคับคดีค่ะ,คะไปยึดหรือไปอายัดสิทธิเรียกร้องนั้นอย่างในกรณีที่ว่าถ้าเราประสงค์ที่จะให้อายัดสิทธิเรียกร้องในบัญชีธนาคารของลูกหนี้เราจะต้องทราบเลขที่บัญชี ชื่อบัญชีธนาคารชื่อธนาคารนะคะของตัวลูกหนี้ด้วยถึงจะอายัดสิทธิเรียกร้องบัญชีธนาคารนั้นได้ถ้าในส่วนของคนที่ถูกหลอกให้โอนเงินหรือว่าเป็นการกู้ยืมโดยการโอนเงินในส่วนนี้ค่ะเราก็จะทราบบัญชีของปลายทางที่เราโอนอยู่แล้วก็คือเป็นคู่กรณีของเราเราก็สามารถที่จะเอาเลขที่บัญชีชื่อบัญชีตัวน,นั้นน่ะแจ้งให้กับเจ้าพนักงานบังคับคดีให้อายัดบัญชีนั้นได้ค่ะศ mm. าลนะคะ ท่านก็จะมีให้ความช่วยเหลือกับชาวบ้านที่ยักงจนอยู่แล้วอย่างมีหลายๆอย่างที่สามารถที่จะขอทานายความขอแรงจากศาลได้ในหลายๆกรณีหรือว่าในส่วนของการบังคับคดีอะค่ะเราสามารถที่จะสืบทรัพย์ต่างๆหรือว่าระยะเวลาการบังคับคดีตั้ง1ิปีค่ะในตลอดระยะเวลา1ิปีเนี่ยเรายังสามารถที่จะดําเนินการบังคับคดีกับลูกหนี้ได้ พราะฉะนั้นนะคะก็ไม่ต้องห่วงค่ะว่าทางชาวบ้านเนี่ยจะไม่ได้รับความช่วยเหลือหรือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะ